เคสเนี้ยเป็นเคสที่มาเจอกันแล้วลูกชายเขาเล่าให้ฟังว่าคุณแม่เขาอะเริ่มบริหารตั้งแต่เขานอนติดเตียง อย่างทุกวันนี้ของพี่อาจจะมีนำไลฟ์บริหารยืดเหยียดอยู่เนาะซึ่งก็ทำมาแบบแปดปีละก็เกือบ พันหกร้อย ครั้งแล้วแต่พอเราบริหารไปเรื่อยๆอ่ะมันมีเสียงเสียงตอบรับกลับมาคำขอบคุณเยอะแยะมากมายเหมือนกับเคสเนี้ยเขาไม่เห็นแบบแสงที่ปลายอุโมงค์หรอกว่าเขาจะกลับจากนอนติดเตียงลุกขึ้นมาเดินได้ไหมอ่ะคือเขาไม่รู้ว่าแต่เขาก็ยังทำอ่ะบริหารจนทุกวันเนี้ยเราเห็นสภาพเขาเดินมาคือเขาก็ยังเป็นคนที่ไม่ปกติแต่เขาเดินได้จากนอนติดเตียงเดินได้และทุกวันเนี้ยเขายังพิมพ์คำว่าส่งการบ้านอ่ะส่งการบ้านทุกวันเพราะว่าเขาอ่ะไม่สามารถบริหารในช่วงที่เราไลฟ์สดได้ไงคนที่ไลฟ์บริหารยืดเหยียดด้วยกันอ่ะคำว่าส่งการบ้านอ่ะมันเป็นคำที่แบบว่าเออเรายังบริหารด้วยกันอยู่นะอะไรเงี้ยขอแค่คนไข้มีวินัยอ่ะในการที่จะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองอ่ะจากคนที่เขานอนติดเตียงอ่ะเขายังลุกขึ้นมาเดินได้เลยอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดคนไข้ได้รับความรู้ที่ถูกต้องแล้วมีวินัยจริงๆนะจริงๆคีย์สำคัญของการหายปวดอ่ะคือความมีวินัยแล้วก็รักษาให้ตรงจุดไอ้ความรู้อ่ะหรือว่าการที่เขาจะหายปวดได้อ่ะบางครั้งมันไม่ต้องใช้เงินนะใช้แค่วินัยอ่ะแล้วเขาบริหารตามอ่ะทำอย่างถูกวิธีอ่ะแค่นี้อาการปวดเขาก็ดีขึ้นแล้วอ่ะมันก็เลยเป็นจุดเติมเต็มว่าเฮ้ยทำไมอ่ะเรายังถึงทำจุดจุดนี้ต่อเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนอ่ะมันจะส่งผลดีกับคนคนไหนขอแค่มีแค่หนึ่งคนได้ประโยชน์จากคลิปคลิปนั้นอ่ะอันเนี้ยพี่ก็พอใจละ